ล่าสุดพี่น้องขาแชทลับแชทหลุด ล่าสุดรู้ตัวแล้วว่าแชทตัวเนี้ยเป็นของใคร
ค่ะ
เพราะว่าทางด้านเจ้าตัวเองได้ออกมายอมรับแล้วก็เปิดเลยว่าแชทเนี้ยเป็นของใครอะเรื่องราวเป็นยังไงมายังไงเดี๋ยววันนี้สาวไอจะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ
ค่ะ
วันนี้สาวไออยู่กับสาวกุ๊กเขมราสวัสดีค่ะสาวกุ๊ก
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน สวัสดีแฟนคลับทุกคนค่ะ วันนี้เราสองคนจะมาอัปเดตข่าวสารเรื่องแชทหลุดแชทลับด้วยนะสาวไอ
ค่ะ
เป็นข่าวดังมากสะเทือนวงการหมอลำมากๆ อ่ะ แชทหลุดเกี่ยวกับอะไรนั้น ก็คือเกี่ยวกับแพรวพราวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ เรื่องราวของแพรวพราวที่มีแชทหลุดกับแม่บ้าน
อืม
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 จะเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมนั้น สองคนเราจะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ
ค่ะ
อ่า
คือหลายๆคนก็ทราบกันดีเนาะว่าช่วงนี้นะคะก็คือกระแส เขาเรียกว่ากระแสอดีตคู่รักนะคะสามีภรรยาอย่างบอสบิ๊กกับแพรวพราวค่อนข้างแรงเนาะโดยเฉพาะเรื่องที่ดิน
แรง ใช่
กำลังเป็นข้อพิพาทกันอยู่ใช่ปะ
ถูก
ค่ะ
อ่า
หลายๆเรื่องก็มีการพาดพิงกันหรือว่าฟาดกันไปฟาดกันมาหลายต่อหลายครั้งมีคำว่าแชทหลุดออกมาหลายๆเรื่องจนล่าสุดเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นแชทหลุดเกี่ยวกับประเด็นเรื่องบ้านไหมสาวสาวกุ๊ก
อ่า ถูกต้องประเด็นเรื่องบ้านและโยงไปถึงน้องซันด้วยนะว่าน้องซันเข้ามายุ่งกับเรื่องนี้ด้วยพระเอกซันน่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
อ่า
อืม
นี่แหละคือประเด็นหลักเลย แล้วทางผู้จัดการอดีตผู้จัดการเนาะเพื่อนสนิทของแพรวพราวแสงทองอย่างนิลุยอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่า ก็ได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ด้วย และแพรวพราวเห็นด้วยเหมือนกันว่า อ่ะ ทนไม่ได้จริงๆว่า อ่ะ มีแชทหลุดอะไร แพรวพราวออกมาพูดเลย
ค่ะ
อืมอ่ะก่อนอื่น
อืม ค่ะ
เรามาอ่านแชทนั้นดีกว่าสาวไอว่าหลุดเรื่องอะไรเนาะ
ค่ะ
อ่า
อืม
ก่อนอื่น อ่า มีคำพูดของแม่ต้อย
ค่ะ
ว่า เออ ถามบอสแพรวไปว่า บอส ให้แม่ต้อยเข้าไปไหมวันนี้ เออ ทางแพรวพราวก็ตอบว่า ให้ แล้วก็เขาติดสติกเกอร์ไว้ สติกเกอร์ อ่า ลูกนิ้วเนาะ
จ้ะ
อ่า แล้วก็บอกว่ารีบออกมาเลย หรือไม่ต้องเข้าไปเดี๋ยวมีปัญหา แล้วแม่ต้อยก็ถามอีกว่าให้แจ้งความเอาไว้ก่อน หรือบอสจะจัดการเอง
ค่ะ
ทางแพรวพราวก็เลยตอบว่าเดี๋ยวจะเบี่ยงเบนประเด็น เออ ซุ่มมั่นอยากทำอีหยังก็ทำไป ซันสั่งทำป้ายให้แล้ว เดี๋ยวจะกลับไปจัดการให้มันเข้าไป อ่าแม่ต้อยก็เลยบอกว่า เหมือนว่าจัดการไม่ให้มันเข้าไปใช่ไหมแม่ต้อยก็ตอบว่าโอเค
ค่ะ
รับมือคือการนิ่งใช่ไหม ทางนี้ก็เครียดกลัวกลัวจะมาโวยวาย
ค่ะ
แล้วทีนี้ทางแพรวพราวก็เลยตอบว่าเดี๋ยวติดป้าย มันจะยังมีใครหน้าไหนเข้าไปไหม
ค่ะ
ป้ายน่าจะเสร็จวันสองวันนี้ เดี๋ยวยังไงออกไปเอามาไว้ให้หน่อย สั่งทำจ่ายเงินไว้แล้ว ทางแม่ต้อยก็เลยตอบว่า รับทราบค่ะ งั้นเดี๋ยวจะบอกคนที่อยู่ในบ้านพักออกข้างนอกก่อนวันนี้บ่อยากให้มีแรงปะทะ น่าจะเป็นเหตุการณ์วันที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปไลฟ์สดขายบ้านนั่นแหละ
อืม
วันนั้นแหละ เออแล้วแชทเพิ่งมาหลุดวันนี้ประมาณนี้
ค่ะ ก็คือมีคนปล่อยแชทอันเนี้ยนะคะ ก็คือว่อนโซเชียลเลยทีเดียว ก็เหมือนกับการเป็นกล้า การกล่าวอ้างว่าแชทเนี้ยเป็นการแชทพูดคุยกันระหว่างแม่ต้อยกับคุณแพรวพราวใช่ปะ
แม่ต้อย ใช่ ใช่
อันเนี้ยคือเราไม่รู้ว่าแชทเนี้ยมันเป็นแชทจริง
อ่า
แชทปลอมแชทเฟก
หรือปลอมอืม
สร้างขึ้น แต่ถ้าเอาสมมตินะสาวกุ๊กเนาะ
อืม
ถ้าแชทเนี้ยเป็นแชทจริงนะ
อืม
อันนี้คือเรายังไม่ได้สรุปนะคะว่าเป็นจริงหรือปลอม แต่ถ้าสมมติว่าแชทเนี้ยเป็นแชทจริง ถ้าคนที่ปล่อยคุณคิดว่าเป็นใคร
อืม ก็จะเขาก็จะไปหาดราม่าทัวร์ไปหาแม่ต้อยอยู่แล้ว เพราะแพรวพราวไมู่เอาแชทตัวเองออกมาหรอก
ถ ก
ใช่ไหม
ถูก
เออ แต่การพูดเนี่ย
จ้ะ
การพูดการจาในแชทเนี่ย มันไม่ใช่คำพูดของแพรวพราวเลย
ค่ะ
พิมพ์ก็ยังหลุดเลย
ค่ะ
เหนื่อยกับการพิมพ์ แฟนคลับก็ยัง
ค่ะ
ก็ยัง อ่า เข้ามาคอมเมนต์เลยว่าไม่เนียนเลยแชทน่ะ เออ
อืม
แล้วคือซันมาเกี่ยวข้องด้วย อืม บ้านซันตรงไหนก่อน
อืม
แล้วทีนี้อ่ะ ไปอ่าน อ่า แพรวพราวว่ายังไงบ้าง พอเห็นโพสต์นี้ อ่ะ แพรวพราวลงสตอรี่นะคะ ไม่ได้โพสต์นะ
จ้ะ
เพราะว่าตอนนี้แพรวพราวก็อยู่ในช่วงการเดินทางไปคอนเสิร์ตเนาะ
ค่ะ
อ่า แพรวพราวลงสตอรี่ว่ากะเลยได้หัว แชทแพรวกับแม่ต้อยว่าตี ไลน์ปลอมกับมีตี คุยกันเองแล้วกับโพสต์บานนี้ นั่งฟ้อนหวานใส่กันละครก็เด้อ แล้วก็แอดหาเจ๊ต้อยแพรวพราวท็อปไลน์ เออ แล้วทางเพื่อนสนิทอะสาวไอ
อย่างคุณนิลุยใช่ปะ
อย่า เออ
อืม
ว่ายังไงบ้างอะ
อ่ะ อย่างคุณนิลุยก็ออกมาชี้แจง เพราะว่าตัวคุณนิลุยเองเนี่ยก็ถูกโยงไปนะคะ สำหรับหลายๆประเด็นสำหรับแชทหลุดเนาะ
ค่ะ
ว่าเป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดบ้าง
ค่ะ
ว่าเป็นหนอนบ่อนไส้บ้างต่างๆนานา ก่อนหน้านี้ก็เคยออกมาชี้แจงแล้วประเด็นที่หนึ่งเนาะ อันเนี้ยเรื่องเก่ายังไม่หายเรื่องใหม่ก็เข้ามาแทรกอีกแล้วเนาะ สำหรับคุณนิรุยเนี่ยก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวนะคะ อ่า โพสต์แบบนี้ว่าเรื่องแชทหลุดบอกเลยว่าคือแชทปลอมที่เฟกขึ้นมา หนึ่งนะ เป็นแชทที่คุยทางไลน์ซึ่งรูปภาพโปรไฟล์ไลน์ของแพรวไม่ใช่รูปที่อยู่ในแชทตั้งแต่แรก รูปในแชทเป็นรูปโปรไฟล์ของเฟซแพรวพราวนะคะสองแพรวพราวไม่เคยให้ซันทำป้าย เพราะซันไม่ใช่คนในพื้นที่และซันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
อา
สามนะคะ ที่บอกว่าให้คนนอกไอ้คนออกไปจากพื้นที่ แพรวพราวไม่เคยสั่งและไม่เคยบอกให้ใครออกจากพื้นที่ใดๆทั้งสิ้น
อืม
เรื่องกล่าวอ้างทั้งหมดเป็นเรื่องที่เฟกขึ้นมา
อืม
โดยกล่าวอ้างถึงชื่อแม่ต้อย แต่แม่ต้อยไม่เคยคุยกับแพรวพราวเรื่องนี้ ไม่รู้คนทำขึ้นมามีเจตนาอะไร
อืม มีเจตนา drama ไง
อืม
จะ อ่า เอา drama เอาทัวร์ไปลงทางแม่ต้อย ทางน้องซัน
อืม
คือแบบไม่อยากให้ไว้ใจ อย่างเงี้ย อย่างเช่นแม่ต้อยก็อยู่กับแพรวพราวมานานแสนนานดูแลให้
อืม
เออ ดูแลบ้านดูแลสถานที่ทุกอย่างไง
ค่ะ อืม
อืม ก็เลย เออ หาทัวร์หาอะไรไปลงคนนู้นคนนี้หน่อย คิดว่าแฟนคลับเขาจะโง่มั้งคนที่เชื่อเนี่ย เชื่อแชทตัวเนี้ย
เออ
เนาะ
จริง
อืม
คือแบบ
ขนาดเรา เราดูเราก็รู้แล้วว่าปลอม แล้วเพจที่เอาไปลงก็ปลอมด้วยนะ
คือ คือสาวกุ๊กเราสงสัยมากเลยว่าคนเราเนี่ยมันต้องพยายามขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
คือถ้าไม่ชอบใครสักคนหนึ่งเนี่ย คุณต้องพยายามแบบทำลายเขาขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
เออแบบเขาไปทำอะไรให้คุณนะ เอ๊ะ
อืม
เออ ถึงจะบอกว่าอะคุณแพรวพราวเนี่ยโดนในเรื่องของคำว่าเรื่องศีลธรรมใช่ปะ การนอกใจใดๆแล้วเนี่ยคือสำหรับการนอกใจหรือหรือว่าเรื่องศีลธรรมเนี่ย
อืม
คือถ้าพูดถึงคนในวงการเนี่ยหลายคนมากเลยก็มีข่าวข่าวหรือประเด็นเนี้ยก็ถูกโจมตีแหละแต่เอ๊ะทำไมสำหรับแพรวพราวเนี่ยถึงไม่จบไม่สิ้นต้องถึงแบบทำร้ายหรือว่าทำลายกันขนาดนี้เลยเหรอ
อืม คงจะทำแบบทำให้เขาคือไม่มีที่ไป
อืมอืม
ประมาณนั้น เหมือนที่ อ่า แพรวพราวจะเปิดวงสองมาก็มี drama ว่าวงวงหนึ่งอ่ะแทบไม่มีงานเลย
ค่ะ
เอาให้รอดก่อนเถอะ ถึงจะมาเปิดวงสองอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูถูก
ค่ะ
ดูถูกดูแคลน คืออยากให้ คืออยากให้จบไปเลยไง
อืม
เออถึงจะพอใจเขา อยากให้จบ อยากให้ปิดวง อยากให้ไม่มีงาน ไม่มีแฟนคลับ ไม่มีใครซื้อ คืออยากให้เขาแบบคนมองเขาดูไม่ดีไปเลย คือแบบตาหน้าเขาไปเลย คือไม่ให้โอกาสเขาน่ะ เออ ประมาณนั้นเขาถึงจะพอใจคนพวกนี้
อืม
อืม
แต่ว่าด้วยความเราสงสัยไงมันอินอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่นแหละ อืม อินเกิน
อินเกินปะเชื่อปะล่าสุดเนี่ยช่องสาวไอเนี่ยถูกทักแชท
อืม อืม เหมือนกัน เจอเหมือนกัน
ทำไมต้องคำข่าวผู้หญิงคนนี้
ใช่ โอ้โฮ คนเดียวกันหรือเปล่า บ่าวโจ้ก็เจอสาวไอ ฉันเจอ
เออ
ฉัน ฉันจึงบอก ฉันไม่ได้พูดแรงนะ ฉันบอกว่า คุณไปดูแลครอบครัวของคุณให้มันดีก่อนเออแล้วนางก็ไม่หยุดนะ
อืมอือๆ
นางก็บอกว่า เราน่ะเป็นคนประเภทเดียวกัน อย่างงู้นอย่างงี้ มาทำข่าว เออ ครอบครัวพวกมึงคงไม่มีความสุข ไม่มีอะไรจะหากิน อะไรอย่างเงี้ย โอ้โฮ ด่าว่าเรา เราก็เลยบอกว่า อา เราก็เลยพูดไปแบบดีมาก ๆ เลยนะ เราไม่เคย ไอ้ แบบ คือเรามาทำเราก็บอกแล้วไงว่าเราเป็นสื่อ เราไม่ใช่มาส่งเสริมอะไรใคร เราก็อ่านตามเนื้อข่าว ใช่ไหมสาวไอ
ถูกต้องสาวกุ๊ก
อืม
ดีนะทักไปหาสาวกุ๊ก แต่ว่าถ้าทักมาเจอสาวไอนั่นแหละอนาถค่ะ
อืม ทักมาเจอสาวกุ๊กเนี่ย สาวกุ๊กบอก "ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ใส่ใจนะคะ ขอบคุณที่มาดูข่าวนะคะ"
<laughs>
อย่างเดียวค่ะ เราเอาใจดีสู้เสือไง
<laughs> อาเออ
เราเออ เราเคยฟังธรรมะเอาไว้ เอ่อ มาอยู่ เออ ธรรมะ อ่า พระท่านก็ ถ สอนใช่ไหมว่า เราต้องใจดีสู้เสือ แล้วเขาก็จะยอมแพ้เราไปเอง เราก็พูดดีกับเขาไปเลย "ขอบคุณค่ะ
อืม
ขอบคุณที่แสดงความคิดเห็นนะคะ ขอบคุณที่ใส่ใจนะคะ ถ้าไม่มีอะไร
อืม
เออ" ก็ เขาก็พิมพ์ ๆ ๆ ๆ ไปตามภาษาเขาแหละ ที่เขาอยากด่าเราไง ให้เขาปลดปล่อยไปเลย
อืม
เออ ปล่อยไปเลย เราก็ปล่อย ก็ไม่มีอะไร
เออ ทำไมถึงไม่ทำข่าวดี
เออ
ๆ
อืม ข่าวดีเราก็ทำ แต่เขาไม่ได้มาดูเหมือนข่าว drama ไง ใช่ไหมล่ะ
อืมเออ ใช่ก็คือแบบว่าจริง
อืม
ๆ แล้วไม่ใช่ว่าเราทำข่าวไม่ดี เราทำข่าวคนในวงการหมอลำ ไม่ใช่แค่แบบคุณแพรวพราว
อืม
หรือว่าคุณบิ๊ก เราทำทุกคนที่มีกระแสที่มีข่าวนะคะ
อืม
ช่วงไหนใครมีกระแสเราก็อัปเดตให้กับ
ใช่ ช่วงนี้
เอฟ ซี ได้ฟังกันนะคะ แต่แค่ว่าคนที่เราอ่านหรือว่าคนที่เราทำข่าวคุณไม่ได้ชอบ คุณก็เลยมาโจมตีหรือมาต่อว่านั่นเองแต่จะถ้าให้เราหยุดการทำงานหรือว่าใดๆของเราแล้วเพื่อความถูกใจหรือความถูกต้องของคุณ
ใช่ ถูก ถูก
มันเป็นไปไม่ได้
อืม
impossible นะคะ
ค่ะ ทุกคนต้องทำมาหากินนะคะ
โอเค
ไปทำมาหากินค่ะ
ค่ะ แยกย้ายเนาะกันไปเติบโต
อืม
แล้วก็เรื่องที่แบบว่าเรามีอคติกับใครหรือว่าเกลียดใครไม่ชอบใครเนี่ย
ค่ะ
คือแบบมันเป็นเรื่องง่ายๆมาก แค่เราไม่ชอบหรือว่าเราเกลียดเนี่ย เราก็แค่ไม่สนับสนุนเขาไม่ซัปพอร์ต
ไม่ดู
ไม่ดูเนาะ
อืม
เออ
ถูก
ไปดูคนที่เรารัก
แค่นั้น
คนที่เราชอบ แค่นั้นเอง มันเป็นเรื่องง่ายๆ
ใช่ แล้วคุณไม่สามารถไปบอกทุกคนได้นะ คนที่เขาทำข่าวน่ะ สื่อข่าวดัง
อืม
ๆ อย่างเงี้ย
จ้ะ
หลาย ๆ สื่อ อย่างเงี้ย คุณไม่สามารถไปบอกทุกคนเขาได้ว่า อย่าไปทำข่าวคนนู้นคนนี้นะ คุณห้ามเขาไม่ได้หรอกค่ะ มันเป็นงานของเขาค่ะ เหมือนงานคุณ คุณก็ต้องทำ มีคนบอกให้คุณไม่ต้องทำงาน คุณจะอยู่ได้ไหมคะ คุณจะรอดไหมล่ะคะ
อ่า และการที่คุณมาด่าคนอื่นว่าเป็นคนไม่ดี
เออ
อีนั่นอีนี่แบบนั่นแบบนี้
อืม
เดี๋ยวนะ
อืม
คุณดีหรือยัง
นั่นแหละ
คนดีเนี่ยคือถ้าแบบ
อืม เขาไม่ไปด่าคนอื่น
คนดีเนี่ยไม่ทำแบบนี้เนี่ยเนี่ยไปฟังคนตื่นทำเยอะๆนะจะได้แบบว่าแบบทัศนคติที่ดีขึ้นเนาะได้มีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้นเนาะ
อืม ใช่ จะได้คิดบวก ถูกค่ะ
อ่ะสาวกุ๊กระบายเต็มที่และแล้วนะคะเราทั้งสองคนก็มาอัปเดตประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้พบพอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
อ่ะ ค่ะ ไว้เพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ